ที่เคารพ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ครับ วันที่ลูกนอนเปลไกว ในผ้าอ้อม เสียงเพลงกล่อมที่แม่ร้องอย่างก้องหู ปลาตะเพียนที่แขวนไว้ ให้ลูกดู ลูกหลับอยู่กลัวยุงกัดแม่ยังพัดหวี แต่วันนี้แม่ต้องนอนในเปลไม้ เสียงสวดมนต์กล่อมใจให้แม่นี้ พร้อมพวงหรีดแขวนไว้ด้วยไมตรี ของท่านที่มาเคารพอย่างครบครัน ขอพระพุทธนำแม่ไปในธรรมะ ขอพรพระส่งแม่ไปถึงสวรรค์ ขอพรเทพทุกพระองค์ส่งสุบรรณ รับแม่ฉันไว้สวมกอดตลอดไป กับท่านผู้เกียรติที่เคารพ ซาบซึ้งในน้ำใจของท่านเป็นอย่างยิ่ง สามคืนที่ผ่านมา ได้รับแรงศรัทธาและเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพมาร่วมมาเป็นกุศลสวดพระอภิธรรมอุทิศให้กับคุณแม่อำพร จินวิเศษ คืนนี้ก็เช่นเดียวกัน กับก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมมาเป็นกุศล ให้กับคุณแม่อำพร จินวิเศษเหมือนทุกๆคืนที่ผ่านมาสามคืน อย่างไรก็ตามในทางเจ้าภาพโดยเฉพาะผม ในฐานะเป็นสามีและลูกๆนะครับทั้งห้าคน กับไม่มีโอกาสพบปะกับท่านพูดทักทายปราศัย ก็ขอความกรุณาจากท่านผู้มีเกียรติได้ให้อภัยทางเจ้าภาพนั้นด้วย นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ กับลูกๆหลานก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควร กับในโอกาสตรงนี้ ในวันพรุ่งนี้หากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ไม่ติดภารกิจก็ขอความกรุณานะครับเรียนเชิญไปร่วมกับฌาปนกิจศพของคุณแม่อำพร จินวิเศษที่ฌาปนสถานของวัดศรีสุพรรณ นะครับครับในครั้งนี้ เราก็ขอขอบพระคุณโดยเฉพาะเพื่อนร่วมรุ่นเกษตรอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้า รุ่นที่สองวันนี้ท่านเกษตรอดีตเกษตรจังหวัด ตากพร้อมกับคุณนายนะครับเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมรุ่นมาเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับในโอกาสครั้งนี้ครับ